วันนี้จะมารีวิวรังผึ้งปริศนากันนะ ได้แล้วนี่ อันนี้คือโฉมหน้าของรังผึ้งปริศนาน้องจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย นี่นี่เป็นข้างหลังนะคะ เขาบอกว่าจะมีที่คีบอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นรังผึ้งแล้วก็มีผึ้งอยู่ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยค่ะ เราจะเริ่มแกะจากฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ของเล่นนะคะ เป็นของเล่นเด็กตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปนะคะ จะเป็นของเล่นที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ เสริมพัฒนาการนะคะ น้องๆ ถ้าใครคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อให้ลูกๆหลานๆเล่นเนี่ย ก็สามารถเชิญได้เลยนะคะ เพราะว่าของเล่นเราเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก ๆ เลยค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคน นี่เห็นไหมรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีผึ้งตัวเล็กอยู่เห็นไหมอันนี้คือหน้าตาของน้องนะคะ น่ารักมาก สีสันหลากหลายมาก เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างพัฒนาการเด็กนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาสาธิตการเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ก็หยิบตรงปีกน้องขึ้นมาเลยค่ะ ง่ายมากเด็กๆสามารถเล่นกันได้เลยนะคะ นี่น่ารักมากเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าสินค้าของเราจะปลอดภัยไหมหรือว่าจะมีอันตรายต่อเด็กไหมต้องบอกเลยนะคะว่าสินค้าของเรามีการ คิว ซี ตรวจสอบทุกชนิดก่อนส่งมอบค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนคืนได้เลยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ จะส่งไวจะส่งเร็วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้าแบบอยากซื้อให้น้องๆนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย